สวัสดีเพื่อนๆชาวนักสะสมทุกท่านนะครับ วันนี้คนมีตังมาประกาศรับซื้อเหรียญหนึ่งบาทแบบกาญจนานะครับ ราคารับซื้อเหรียญละ หนึ่งแสน บาทนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ ราคารับซื้อเหรียญละ หนึ่งแสน บาท เดี๋ยวเพื่อนๆดูรายละเอียดนะครับ ว่ามีลักษณะแบบไหนนะครับ ลักษณะด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับ จะมีข้อความว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ จะต้องมีลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อมาครับ สยามมินนราธิราชบรมนาถบพิตรนะครับ เป็นข้อความอักษรตรงนี้นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ จะเขียนรัชกาลที่เก้านะครับ ด้านล่างจะเป็นรัชกาลที่เก้านะครับ ส่วนตรงกลางครับ ตรงกลางจะเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้าหันพระพักตร์ตรงนะครับ หันหน้าตรงครับ นี่คือลักษณะด้านหน้านะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ ด้านข้างจะเป็นเฟืองขีดเล็กๆแบบนี้นะครับ เฟืองขีดเล็กๆรอบทั่วเหรียญนะครับ ขอบข้างจะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ลักษณะด้านหลังนะครับ ด้านหลัง นี่นะครับ จะมีข้อความว่าฉลองศิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี กาญจนาภิเษกนะครับ แบบนี้นะครับ เก้า มิถุนายน สองห้าสามเก้า ประเทศไทยนะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนนี้จะเป็นช้างคู่นะครับ หันหน้าชนกันนะครับ และจะมีฉัตร แล้วก็มงกุฎตรงนี้นะครับ จะมีข้อความว่า ห้าสิบ นะครับ เป็นเลขไทย ด้านล่างนะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทนะครับ หนึ่งบาทเป็นเลขไทยแบบนี้นะครับ ถ้าใครมีนะครับ คนมีตังรับซื้อเหรียญละ หนึ่งแสน บาทนะครับ ใครสนใจอยากขายครับ ส่งรูปมาทางไลน์ที่ท้ายคลิปได้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาท กาญจนารัชกาลที่เก้านะครับ ราคา หนึ่งแสน บาทครับ แต่เหรียญของท่านต้องสภาพใหม่นะครับ สภาพใหม่ครับ ถ้าใครมีคนมีตังรับซื้อนะครับ เหรียญละ หนึ่งแสน บาทครับ จะเป็นเสียนตรงนะครับ หรือเสียนกลับก็ได้นะครับ ถ้าใครมีสภาพใหม่ๆ รับซื้อเหรียญละ หนึ่งแสน บาทนะครับ ใครสนใจส่งรูปทางไลน์ได้เลยนะครับ